ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีแคปหน้าจอง่ายๆนะครับบน Windows สิบ นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับตัว Windows สิบ มันจะมีฟีเจอร์หรือว่าเครื่องมือตัวหนึ่ง ที่ใช้สำหรับแคปหน้าจอนะครับเป็นส่วนแต่ละส่วนเราสามารถ เลือกได้ว่าเราต้องการแคปส่วนไหนนะครับผม ซึ่งซึ่งฟีเจอร์ตัวนี้นะครับมันจะชื่อว่า Snipping Tool นะครับ ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่า พิมพ์ค้นหาเลยก็ได้ครับ แล้วก็คลิกขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับผม มันจะมีให้กด new นะครับเห็นไหมกด new ปุ๊บ มันจะให้เราเลือก ว่าเราต้องการแคปหน้าจอส่วนไหนนะครับเดี๋ยวผมจะแคปหน้าจอส่วนที่เป็นโลโก้ของผม ปึ๊บ ปึ๊บอ่ามันก็ขึ้นเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมอันนี้เราสามารถเซฟเป็นไฟล์ได้ จะเลือกเป็น พี เอ็น จี JPEG GIF ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราสามารถคลิกตรงนี้ได้เลย Copy แล้วก็เอาไป วางบนโซเชียลวางบน Word พวกโปรแกรมตัดต่อภาพได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเซฟนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เราแคปปุ๊บนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บตรงนี้ เราก็สามารถไฮไลท์ได้ โดยที่เลือกเป็นปากกาตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นปากกานะครับเราสามารถเลือกสีได้ จะมี red blue black นะครับแล้วก็ custom ก็คือเลือกสี ตัวนี้ red นะครับ ก็จะมี เป็นไฮไลท์ เป็นตัวอักษรก็ได้เห็นไหม ก็จะง่ายสะดวกสบายนิดหนึ่งก็จะเราก็คลิก Copy เช่นเราจะไปวางไว้บน คลิก วางปั๊บก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็สามารถคลิกมาวางได้เลย เราก็นิ้วใหม่ก็ได้ปึ๊บปั๊บปึ๊บนี่ แล้วก็คลิก Copy หรือไม่เราก็จะการการเขียนก่อน ว่าเป็นอะไรก็ว่ากันไป Test คลิก Copy มาเสร็จปุ๊บก็ วางต่อกันเลย นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ